สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าไคจูในตัวมันกำลังกรีดร้องนะครับ <laughs> ก็เราจะมาวาดตัวเฮโดร่ากันนะครับ ก็เป็นไคจูพันโคลนนะครับ ก็เราก็มาขึ้นโครงก่อนเลยครับ ก็เป็นโครงแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นช่วงของขานะครับ ขาท่อนบนขาท่อนล่างครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวมันก็จะเป็นก้อนๆนะครับ เหมือนกับก้อนเต้าหู้นะครับ แล้วนี่คือหางนะครับ นี่หางประมาณนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นช่วงหัวไหล่นะครับ ประมาณเป็นหัวไหล่นะครับ แล้วก็เป็นแขนท่อนบนนะครับ แล้วก็แขนท่อนล่าง ก็เป็นการขึ้นโครงแบบง่ายๆครับ แล้วนี่คือมือนะครับนี่ประมาณนี้ นี่แล้วก็นี่ก็แขนท่อนบนนะครับ แล้วก็แขนท่อนล่าง แล้วก็มือ มั่วๆไปก่อนนะครับ ข้อดีของการวาดสัตว์ประหลาดก็คือมันสามารถมั่วได้เองนั่นเองนะครับ <laughs> ก็นี่ครับนี่คือเส้นตรงกลางนะครับร่างโครงตรงกลางมา เราจะมาทำการวาดตานะครับ นี่แล้วนี่คือตาของเฮโดร่านะครับ ก็จะเป็นตาที่ค่อนข้างจะดูใหญ่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ มันจะเป็นดวงตาปีศาจเลยนะครับ ดวงตาสีแดงฉานเลยนี่ แล้วตรงนี้ก็คือเปลือกตามันนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบขีดๆอย่างนี้นะครับ เป็นรายละเอียดของเปลือกตาบนของมันนะครับ ประมาณนี้ นี่แล้วลักษณะตัวของมันเนื่องจากว่ามันเป็นไคจูประเภทโคลนนะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือน น้ำเมือกหรือเป็นโคลนนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับหยิกๆหย่อยลงมา หรือนึกถึงเหมือนกาวนะครับ ก็คล้ายๆแบบน้ำกาวเวลาเหนียวเหนียวหนืดหนืดยืดหยดลงมานะครับนี่แล้วตัวมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เลยนะครับ ถ้านึกภาพยังไม่ออกก็ให้นึกถึงตอนตัวการ์ตูนเวลามันมีน้ำมูกนะครับ มันก็จะไหลหยดย้อยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ลักษณะลำตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างจะดู อาจจะดูแล้วคลื่นไส้ไปนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเกิดจากสารพิษนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนะเป็นสารมีสารพิษ รอบตัวก็จะเป็นสารพิษที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นะครับนั่นก็คือการที่มนุษย์เรานั้นทิ้งของสกปรกไว้เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีพวกฝุ่นพิษอะไรพิษอะไรพวกนี้นะครับทำให้มันก่อตัว แล้วก็สิ่งมีชีวิตประเภทของเฮโดร่ามันก็ชื่นชอบนะครับ มันก็กินในพวกนี้เป็นอาหาร ยิ่งกินมันมากก็ตัวมันก็ยิ่งใหญ่นะครับเนี่ยแบบนี้เลย นี่มันก็จะเป็นคล้ายๆเนี่ยหยดน้ำนะครับ หรือหยดขี้มูกนะครับ หรือเป็นโคลนหรือกาวเหนียวๆนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยทั้งตัวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นมือมันนะครับ ผมก็จะพยายามวาดให้มันรายละเอียดแบบมันกำลังเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะครับ ไม่รู้จะดูเหมือนเหนียวเหนียวหนืดหนืดหรือเปล่านะ <laughs> แล้วนี่คือมือนะครับ มือมันก็จะมีประมาณ4นิ้วนะครับ เพื่อให้ดูเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ มีแค่4พอนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ครับ นี่มี3แล้วนี่ก็4ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เติมรายละเอียดไปคร่าวๆนะครับ อย่าไปเติมเยอะนะครับ ถ้าเติมเยอะแล้วเดี๋ยวก็งงนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้ผมก็ว่าจะงงๆแล้วครับลายเส้นมันเยอะเกิน โอเค ไปวาดอีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่ ก็แบบลากให้มันเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะครับ ลองนึกถึงภาพน้ำมูก character กำลังไหลย้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย และนี่คือนิ้วนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเขี้ยวเล็กๆนิดหน่อยครับ จะได้ดูเป็นสัตว์ประหลาดไคจูนะครับ มีมือแล้วก็มีกรงเล็บนิดนึงครับ นี่แบบนี้ นี่ครับประมาณนี้ ฟึบ มันจะตะปุ่มตะป่ำนะครับ มันจะแบบ ไม่ค่อยตรงนะครับ มันทำให้เราวาดสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะ ก็คือมันไม่มีอะไรแน่นอนนั่นเองนะครับ แล้วนี่คือหัวเข่านะครับ นี่เป็นก้อนปูดๆเลยนี่ ผมดีไซน์มันเป็นปูดๆนะ เป็นแบบก้อนกลมๆของน้ำหนองนะครับ หรือก้อนพิษนะครับ ในตัวของมันนี่ มันจะปูดออกมาเลย แล้วนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ นี่แล้วนี่ขานะครับ ช่วงขา เฟิบมาถึงเท้าแล้ว นี่ มันก็ยังเป็นเมือกนะครับ ไหลลงมาตลอด นี่คือเล็บเท้าเลยนะครับ ดีไซน์ให้เป็นเหมือนกรงเล็บเลยนี่ แล้วผมก็ดีใจนะครับที่มีหลายคนชื่นชอบในการวาดสัตว์ประหลาดเพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> การที่เราวาดสัตว์ประหลาดข้อดีของมันก็คือเอาไว้สู้กับตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราจะมีแต่ ตัวเอกกับตัวร้ายเป็นมนุษย์มันก็จะรู้สึกไม่สนุกนะครับ บางทีมันก็ต้องมีพวกสัตว์ประหลาดจากต่างดาวบ้าง หรือมีพวกมังกรอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบแฟนตาซีนะครับ หรือพวกสัตว์ประหลาดต่างดาวก็ฝึกไว้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นพวก มีพระเอกมีพาหนะเป็นพวกมังกรหรืออะไรอย่างนี้ครับ ก็ควรจะฝึกวาดพวกสัตว์ประหลาดนะครับ ที่สำคัญนะพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ก็ไม่ได้วาดยากนะครับ มันก็แค่อาจจะดูเหมือนยากนะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ แต่จริงๆเราก็วาดไปเรื่อยๆครับรายละเอียดก็คือเติมมั่วๆนั่นเองนะครับเติมไปเรื่อยๆครับเติมให้มันมีศิลปะนั่นเองครับฝึกๆไปครับเดี๋ยวก็จะเติมได้นี่ เห็นไหมผมก็ร่างมั่วๆคร่าวๆเลยนะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสัตว์ประหลาด จะมีขาแบบสวยๆหน่อย ฟืบเอาตรงนี้เป็นเล็บนะครับ นี่ครับประมาณนี้ จะวาดผิดๆถูกๆก็ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งมีข้อผิดพลาดสัตว์ประหลาดมันก็จะยิ่งดูสมจริงนะครับ และการวาดสัตว์ประหลาดจะทำให้เราเปลี่ยนอารมณ์นะครับจากการที่เราวาดอะไรน่ารักน่ารักหรือสวยๆหล่อๆนะครับให้มันมีอะไรที่มันแบบ น่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างนี้บ้างนะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าเรามีหลากหลายรูปแบบนั่นเองครับทำให้เรารู้สึกมาไม่วาดแบบน่าเบื่อเกินไปนะครับให้มันมีอะไรแปลกๆบ้างนะครับ แต่ก็อย่าไปดิบๆเถื่อนๆเกินเหตุนะครับ <laughs> มันจะไม่ดี ก็เพลาๆหน่อยนะครับแบบนี้ ก็วาดให้มันดูแบบ ดูเดือดๆนิดๆหน่อยๆก็พอครับอย่างนี้ นี่คือช่วงห่างนะครับก็แหลมๆบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเติมเยอะแล้วเดี๋ยวผมตัดเส้นแล้วมองไม่ออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และนี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็ใช้ปากกาสีดำได้เลยนะเพราะว่าเจ้าตัวสัตว์ประหลาดพวกนี้นี่เราสามารถตัดเส้นมั่วๆได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นการฝึกเส้นนะครับเพื่อให้เราไม่กลัวกับการที่เราลากเส้นพลาดนั่นเองครับก็ใช้สัตว์ประหลาดพวกนี้ในการฝึกเส้นได้เลยนะเพราะภาพที่จะออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ การบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับสำหรับ พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าเส้นเราจะเบี้ยวหรือจะตรงหรืออะไรไหมอะไรไม่ต้องสนใจครับเราสามารถมั่วได้เลยครับ แค่หลักๆของมันคือเราวาดตาให้มันดูโดดเด่นนะครับให้มันดูน่าเกรงขามนะครับแล้วก็มีรายละเอียดยิบๆย่อยๆอย่างวงกลมขีดๆอะไรก็แล้วแต่นะเป็นปุ่มสิวเป็นบวมๆเป็นอะไรก็ได้เลยหมดเลยนะครับแล้วแต่ผิว detail ของมันนะว่าจะมี detail ของผิวลักษณะมันเป็นยังไงนะมีรายละเอียดแบบไหนเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการตัดเส้นหนาเส้นบางนะเพื่อให้แสดงเห็นถึง ความลึกความหนาบางของรายละเอียดของผิวมันนะครับ ยิ่งเราทำเยอะมันก็ยิ่งดูอลังการนะครับแต่ก็พยายามทำให้มันมีศิลป์หน่อยนะครับอย่าไปมั่วอะไรจุดเดิมเน้นเกินไปนะมันจะทำให้ดูรกแล้วมันไม่สวยได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าเฮโดร่านี่มันคือไคจูอะไรนะครับก็ถ้าใครได้ตามเรื่องก็อดซิลล่าก็จะพอทราบนะครับแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ผมก็จะ spoil เลยดีกว่าครับ <laughs> ไอตัวนี้มันก็เกิดจาก การที่มนุษย์เราเนี่ยทิ้งขยะอะไรไม่เป็นที่เป็นทางนะครับมันพูดอย่างนี้ปุ๊บผมก็รู้สึกถึงเคยดูโฆษณาตัวหนึ่งครับเป็นโฆษณารุ่นปู่เลยนะเก่ามากเลยครับมันเป็นโฆษณาอะไรนะตาวิเศษเห็นหน้านะครับ <laughs> ก็มันจะมีเป็นโฆษณานะครับว่าอย่าทิ้งขยะนะครับไม่งั้นตาวิเศษจะมองเห็นนะครับซึ่งผมมาดูตัวนี้แล้วมันใช่เลยครับไอเนี่ยมันคือตาวิเศษนะครับ <laughs> โดยชื่อของมันก็คือเฮโดร่านั่นเองนะครับถ้าวันไหนที่มนุษย์ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับมันก็จะเจอกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเฮโดร่านั่นเองซึ่งร่างกายของมันจะเป็นคล้ายๆกับโคลนนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายโคลนกำเนิดออกมาโดยการกินพวกสารพิษนะครับพวกขยะพิษทั้งหลายแหล่นะครับจนตัวมันนี่ทั้งตัวมันเป็นพิษเลยนะครับ แล้วก็มันเนื่องจากว่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับเพราะว่าเวลามันฝนตกไอ้พวกขยะพวกนี้มันก็ไปกองรวมตัวกันนะครับโอ้โหแล้วที่น่าเศร้าก็คือ <laughs> ไอ้คนที่ดูแลเมืองดันหากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่เจอนะครับแล้วก็ไฟฟ้าขัดข้องอีกนะมันทำให้เกิดเมืองเราเกิดน้ำท่วมนะครับแล้วขยะมันก็ไปอุดตันนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็พอเจ้านี้เกิดขึ้นมาไอ้ก็อดซิลล่าก็จะมีหน้าที่รักษาสมดุลธรรมชาตินะมันก็เลยออกมานะครับมันก็เลยมากลายเป็นไคจู2ตัวชนกันทำให้บ้านเมืองนี่ก็เสียหายครับประชาชนก็เดือดร้อนนะครับ ก็แต่การกำเนิดของก็อดซิลล่ามันทำให้รู้นะครับว่ามันมีไอ้คนดูแลเมืองนะครับมันไม่เคยลอกท่อเลยมันเห็น <laughs> ที่ตกใจคือมันลอกท่อแค่2ท่อนะครับจาก 1,980 คลองเลยนะครับโอ้โหแบบ ในตลอดเวลา5ปีนี่ผมก็ยังอึ้งเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่แปลกใจนะครับมาถึงเกิดตัวเจ้าฮีโดร่าขึ้นมาได้นะครับตัวนี้นี่ขนาดเป็นก็อดซิลล่านี่ก็อดซิลล่าก็ยังจะอ้วกเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเป็นพิษนะครับมันค่อนข้างจะร้ายกาจเลยตัวนี้ <laughs> ส่วนรายละเอียดในตัวของมันนี่ผมก็จะทำเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆเม็ดสิวนะครับกระจายกระจายกันไปนะครับหรือไม่ก็จะเป็นขีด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 นะครับก็จะประมาณนี้แล้วแล้วก็จะเน้นเส้นหนาเส้นบางอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เติมรายละเอียดขีดขีดให้มันม้วนๆเหมือนบิด มีหยดน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็เพิ่มหนักๆเบาๆเพื่อนๆก็สังเกตดูได้เลยนะครับว่าผมทำประมาณไหนนะครับ แล้วค่อยไปดูกันนะว่าผมลงเสร็จจริงๆแล้วมันจะประมาณไหนนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้บางทีผมก็ยังคิดลายไม่ค่อยออกนะครับว่าจะเพิ่มตรงไหนดีนะครับเดี๋ยวไปนอกรอบผมจะไปเติมให้มันดูดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเค